เอาดอเอาตั้งใจเนอะ จะได้อนุโมทนา เป็นบุญเป็นกุศล ทุกคนก็หวังนะต่อความดีงามนะทุกคนก็หวัง ต่อ วิถีชีวิตนะที่ดีขึ้นที่งามขึ้น นะที่ได้รับผลอานิสงส์ นะของการสะสมนะการบุญการกุศลก็ให้เข้าใจว่า บุญของเก่านะส่งผลชีวิตเรานะมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็บุญของใหม่นะที่เราจะต้องทำอีกต่อไปก็ให้ใคร่ครวญ นะ5 เดือนผ่านมาแล้วใน1 ปี นะเราได้ทำสิ่งที่ดีๆได้ทำความรู้สึกที่ดีๆนะได้ทำความรู้สึกที่งามๆจะให้กับชีวิตของเราให้กับใจ นะของเราได้นะกี่สัดกี่ส่วนกี่น้ำหนักกันนะนอกจากนั้นแล้วนะได้นึกถึงนะใจของตัวเองในเรื่องใดในสิ่งใด นะสิ่งที่เป็นความรู้สึกแย่ๆสิ่งที่เป็นความรู้สึกไม่ดี สิ่งที่เป็นความรู้สึกไม่งามไม่ถูกต้องแต่ตนเองยังฝืนทำฝืนไปฝืนใจฝืนจิตของตนอยู่อย่างนั้นนะมันก็ควรไหมนะกับการที่เราจะได้ความสุขใจจะได้ความสบายใจ แต่เมื่อเรามานึกถึงว่าเราทำเต็มที่แล้วเราทำเต็มกำลังแล้วในการที่จะนะให้ใจสดชื่นให้ใจชุ่มฉ่ำให้ใจสดใสให้ใจสดสดสบายสบายแต่ก็ยังมีนะความรู้สึกได้ดังใจบ้างไม่ได้ดังใจบ้างนะทุกข์ใจบ้างสุขใจบ้างปะปะปนปนเข้ามาแล้วก็ตามเถอะนะอย่าไปท้อถอยนะอย่าไปคิดว่า นะเราจะหวังพึ่งบุญหวังพึ่งความดีได้ไหมนะซึ่ง นะการทำบุญไม่ได้หมายให้ใจที่จะสบายใจอย่างเดียวนะแต่การทำบุญแต่ที่เราจะต้องทำการบำเพ็ญที่เราจะต้องฝักใฝ่ใส่ใจนะนี่มันเป็นเรื่องที่เผื่อไว้ด้วยนะปัจจุบันก็เป็นสุขด้วยเผื่อการข้างหน้า ด้วยอย่างนี้ท่านว่าบุญเก่าก็คือทำไว้บุญใหม่ก็ต้องเติมนะความดีงามใหม่ก็ต้องนึกถึงก็ต้องคิดใคร่ครวญนะในตนของตนเองเหมือนเราปลูกข้าวนะปีนี้ก็เอาไว้กินปีหน้านะข้าวปีนี้ที่เรากินก็เป็นข้าวที่เราเก็บเกี่ยวจากปีที่แล้ว บุญกุศลก็เช่นกันนะบุญกุศลก็เช่นกันเหมือนกับเราอาบน้ำนะวันหนึ่งนะครั้งนี้เราอาบน้ำก็สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างถึงว่า นะถึงแม้ว่าเราอาบเองนะก็ยังสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างนะก็เช่นกันนะครั้งนี้สะอาดครั้งหน้าก็อาบใหม่นะครั้งนี้สกปรกนะแล้วก็อาบใหม่ชำระใหม่ นั้นอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นใจ กับการมุ่งหวังใจกับการคาดหวังการบุญการกุศลนั่นไม่ต้องรอนะการทำบุญอย่าไปรอว่าบุญจะให้ความสบายใจเรานะเมื่อเราอยากได้ความสบายใจแต่บุญที่เราทำ นะจะให้ความสบายใจตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะตั้งแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ขณะนี้บุญที่เราทำ จะให้ความชุ่มฉ่ำในจิตใจของเรานะตั้งแต่ขณะนี้ไม่ต้องรอนะถ้าหากว่าเรารอการบุญการกุศลเรารอ นะให้บุญให้ผลอย่างนั้นไม่ถูกต้องเรียกว่าทำบุญไม่รู้จักบุญนะทำบุญไม่รู้จักความดีงามนะทำบุญไม่รู้จักความตรงถูกต้องของบุญนะบุญทำเดี๋ยวนี้ก็สุขใจเดี๋ยวนี้นะบุญทำให้งามเดี๋ยวนี้ ก็งามเดี๋ยวนี้เลยนะฉะนั้นให้เชื่อใจให้มั่นใจเนอะนะในการที่เราตั้งใจที่จะทำความสบายใจตั้งใจที่จะทำความสุขใจ เพราะความสบายใจเพราะความสุขใจนะเป็นเรื่องที่ทำใจให้สงบนะถ้าเป็นเรื่องก่อกวนใจ ใจเราก็ไม่เป็นที่สบายนะเพราะมันได้รับการก่อกวนนะจากอารมณ์ต่างๆจากเรื่องต่างๆเช่นเราต้องการความสงบของใจนะต้องการความสงบของหูนะต้องการความสงบที่จะฟังคติธรรมนะแต่มีคนเขาขับรถมาอย่างเมื่อตะกี้นี่มันก็กวนใจเรานะพอกวนใจเราใจเราก็ขุ่นขึ้นนะใจเราขุ่นขึ้นเราก็ไปโทษเขานะไปโทษเขาว่าขับรถมาทำไมนะกำลังฟังข้อธรรมะอยู่นะรบกวนเหลือเกินอย่างนี้ แทนที่เราจะมาโทษหูของเราเองว่าเราเอาหูเราไปใส่เสียงนะรถมอเตอร์ไซค์เขาเอาหูของเราไปใส่ นะเสียงของคนอื่นเข้าเดี๋ยวเราก็ไปโทษเขาแทนที่จะเราเอาหูเราไปใส่เขาทำไมในเมื่อมันกวนก็ให้มันกวนไปในเมื่อมันสงบก็ให้สงบอยู่นั่นอย่างนี้แทนที่เราจะดูตัวเราเองเยอะๆมากๆเราไปดูคนอื่นไปเพ่งคนอื่นนั้นอย่างนั้นเราก็จะไม่สบายใจนะจะไม่สุขใจนะจะไม่อยู่นิ่งได้จะไม่อยู่สงบได้ฉะนั้นวิธีการใดที่จะพาให้เราอยู่นิ่งได้อยู่สงบได้อยู่สบายได้ นะจงดูจิตของตนภายในจงดูใจของตนข้างในอย่าไปดูข้างนอกนะข้างนอกเราดูโลกเราก็จะนั่งติโลกทั้งวันนะข้างนอกเราดูอารมณ์ผู้อื่นสิ่งอื่นเราก็จะได้ดูความวุ่นวายทั้งวันนะเพราะข้างนอกนั้นมันได้ ดังใจได้เมื่อใดก็เล่านะก็ได้นิดหน่อยแค่นั้นได้ดังใจนอกกว่านั้นก็ย่ำแย่ นะด้วยกันทั้งนั้นละฉะนั้น จงดูใช้เวลานะดูใจของเราภายในนะเทียบเคียงกับจิตของเราภายในดีกว่านะดีกว่าที่เราจะนะไปอยากจะเปลี่ยนจะแปลงนะเรื่องราวภายนอกเช่นกันนะเราจะเปลี่ยนนะกรรมดีกรรมไม่ดีของเรานะภายนอกนั้นไม่ได้เพราะทำมาแล้วนะจากนี้ไปต่างหากล่ะนะที่จะเป็นเครื่องเตือนใจที่จะเป็นเครื่องสอนใจที่สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันคือบทเรียนนะครั้งสำคัญบทเรียนอันสำคัญนะความทุกข์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เราจะต้องขอบคุณนะปัญหาชีวิตหลายๆอันที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เราจะต้องขอบคุณนะความได้ดังใจความไม่ได้ดังใจที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เราจะต้อง นะขอบคุณเพราะว่าสอนเรานะให้เห็นแท้ให้เห็นจริงนี้ก็เช่นกันนะใจทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ให้ขอบคุณเหมือนกันอยากให้ขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ขอบคุณกับวิถีชีวิตที่ผ่านมานั้นจึงได้ว่า5 เดือน เต็มของปีนี้ที่ผ่านมาแล้วใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างไรนะสบายใจได้กี่วันทุกข์ใจได้กี่วัน นะฉ่ำใจได้กี่วันนะในใจนะเศร้าหมองไปได้กี่วันนะอย่างนี้ต้องใคร่ครวญนะแล้วเราจะให้คำตอบกับตัวเองได้ว่าโอ้ชีวิตที่ผ่านมานะทำไมปีนี้มันแย่เหลือเกินนะก็เพราะว่านะเรา เก็บแต่เรื่องแย่ๆไว้เรื่องไม่ดีไว้ในใจของตนนะถ้าเราเก็บแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความดีงามนะเรื่องการกำหนดรู้ดูเพ่งใจของเราเราจะได้เยอะเลยนะเราจะได้มากมายเลยนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นที่กล่าวมาก็เพียงเพื่อว่าจะได้ชี้บอกเราท่านทั้งหลายว่าการทำบุญการทำความดีที่ผ่านมาส่งผลให้เรานะเป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่จากนี้ไปชีวิตนี้เป็นต้นไป จงทำแต่สิ่งที่ดีๆจงทำแต่สิ่งที่งามๆจงคบหาแต่อารมณ์ที่รู้ปล่อยรู้วางแต่จงยินดีชอบใจอยู่แต่กับเรื่องการดูใจตนเองนะการดูใจก็ไม่ใช่ดูแล้วตึงเครียดเคร่งเครียดนะดูแล้วให้มีสติดูแล้วให้มีปัญญานะดูแล้วให้รู้จักขอบคุณทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอารมณ์ดีและอารมณ์ที่รู้สึกไม่ดีต่อนะเราต้องขอบคุณเขานะเพราะเขาสอนเรานะอย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้นดีก็สอนชั่วก็สอนนะคือสอนใจของเรานี่ละนะนี้ฝากไว้นะให้คิดพิจารณาคุ้มครองรักษา บุญนะไม่ใช่ว่าเราทำบุญอย่างเดียวบุญในที่นี้คือความมีสติความมีปัญญาอันนั้นเป็นยอดของบุญ ที่จะรักษาที่จะคุ้มครอง บุญนะที่เป็นยอดขึ้นไปกว่านั้นจริงๆก็คือรู้คติ ของชีวิตสุขทุกข์คละเคล้าดีชั่วคละเคล้า อนิจจาทุกขาอนัตตาคละคละเคล้าปะปะปนปนแล้วก็เป็นจริงนะเป็นจริงในชีวิตของพวกเราอันนี้คือยอด ที่สุดแห่งบุญนะจริงๆนะก็ฝากไว้ให้พิจารณานะฝากไว้ให้ใคร่ครวญว่าเราต้องดูแลตัวเองเราต้องรักตัวเองเราต้องใส่ใจตัวเองนะเหมือนกับเรารักรูปกายนะมากเท่าไหร่เราต้องรักใจของเราขึ้นไปมากกว่านั้น ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังตุหังคิปะเมวะสามิชตุสเปปุเรนโตสังกปา ชันโดปนารโสยธามานิโชติรโส ยธา โย วิวัชชันโดสัพ โก วินาศตุมาเตปวัตวันลายโยสุขิ นิกายุโก ภ ปิวัตนะ นิสานิจังวุธาปชาอิโนชตารโอ ดัมมาวันดาเตอายุวันโนสุขัง อาลังอายุโดปราโดติโร วานาโดปฏิปานาโด สุขชตาตเมดาวิสุขังสวัติกัจติอายุนตวาพลังวันนังสุขันชาปฏิปานาโด งายุยะสวะโหติยะทายะทุปปาชติติปวะตุสาปมังการังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาสุทิภวันตุเต ปาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ านุภาเวนะ ดาโสติภ วันตุเต